ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปรา
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ครูผู้ช่วย ครั้งที่สี่
และห่วงใย
ข้าพเจ้านางสาวปิยาภรณ์ โคตุรพันธ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านปุ่งเปือย อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร
ยังสู้
ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวปิยาภรณ์ โคตุรพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี ภูมิลำเนา อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านปุ่งเปือย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ตำแหน่ง หนึ่งสองแปดเก้า
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
หน้าที่ที่ได้รับด้านการสอน ปฏิบัติการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และ Active Learning ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ รวม ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง เป็นครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สอง งานวิชาการ สาม งานอนามัยโรงเรียน สี่ ครูเวรประจำวันอังคาร และปฏิบัติงานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้านที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแต่งกายเรียบร้อย ถูกระเบียบตามวันที่โรงเรียนกำหนด มีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน และมาปฏิบัติหน้าที่ ตามวันเวลาราชการอย่างเข้มแข็ง หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น พัฒนาผู้เรียน ให้เต็มตามศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตนตามค่านิยมของสังคม และอยู่อย่างพอเพียง หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรมให้แก่ศิษย์ อย่างเต็มความสามารถ มีความสุขในการจัดการเรียนการสอน รักและศรัทธาในวิชาชีพครู หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานในด้านต่างๆ เช่น งานชั้นเรียน งานบริการ และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ด้านที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการศึกษาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อนำมาวางแผนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตน และพื้นที่สาธารณะที่ใช้ร่วมกัน สองจุดสาม ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมอบรม ประชุมสัมมนาในเรื่องที่สอน ให้มีกระบวนการต่างๆ ศึกษาหาความรู้หรือข่าวสารใหม่ๆ จากทุกช่องทาง สองจุดสี่ ด้านการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเล็งเห็นความสำคัญ เต็มใจให้ความร่วมมือกับคณะครู และปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในกิจกรรมของสถานศึกษา ร่วมกับคณะครูในทุกกิจกรรม สองจุดห้า ด้านงานกิจกรรม ตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ สองจุดหก ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาอื่นๆ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมรับการอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยระบบออนไลน์
ใช้ความเมตตาปราณี ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไห ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติรับชมผลการนำเสนอ การเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าขอน้อมรับ และจะนำไปพัฒนาปรับปรุง แก้ไข เพื่อให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณ และสวัสดีค่ะ
รู้ผิดมีชีวิต